สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมีนหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เดือน มิถุนายนนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นเช่นไร การงานการเงินความรักนะ สิบดาบ สามถ้วย แปดไม้ ห้าไม้ Page of Cup ห้าดาบ เจ็ดถ้วย The Lover ค่ะ ราชินีเหรียญ แล้วก็ Strength อ่ะ มาดูนะคะ ในเดือนนี้นะคะที่เด่นๆ จะเป็น The Lover เนี่ยทุกคน อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักหรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก หรือมีโอกาสดีๆที่มีเข้ามาถึงสองทางเลือกนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก หรือในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือเราอาจจะได้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามา อุปถัมภ์ เอ๊ะ ไม่ใช่ คงไม่เชิงอุปถัมภ์หรอก อาจจะเขาเรียกว่าเข้ามาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับมาสนับสนุนเรา โดยเฉพาะคนที่ทำในด้านของโซเชียลนะคะ เอฟ ซี อาจจะเหนียวแน่นก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะขยายวงไกลไปถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวที่เด่นๆนะคะ แล้วทีนี้ในตัวของ Strength คุณมีความสามารถงานบางอย่างนะ อาศัยความสามารถของคุณนี่แหละ แล้วก็การเอาใจใส่ การไม่ทิ้งห่าง การไม่ปล่อยให้ลูกน้องเป็นคนทำแค่เพียงคนเดียวนะคะ งานบางอย่างมันอาจจะละเอียดอ่อน มันอาจจะพลาดไม่ไม่ได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะเข้ามาใกล้ชิดเรามากเป็นพิเศษควบคุมงาน ในช่วงเดือนนี้หลายๆอย่างเราต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ ของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ ความคิดหรือความเข้มแข็งถูกดึงมาใช้หมดเลยนะ ในเดือนนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินเช่นกัน ต้องควบคุมรายจ่ายให้ดีๆด้วย บางอย่างถ้ายังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อได้ไหมนะคะอ่ะ มองว่าหลายๆอย่างในเดือนนี้ตัวคุณนะต้องเข้มแข็ง แล้วก็ควบคุมในเรื่องของสติอารมณ์ จัดการหลายๆอย่าง แต่คุณนะทำได้อยู่แล้วนะคะ มันไม่เกินมือคุณหรอก อืม อ่ะ หรือบางคนนี่ เลี้ยงสัตว์เลี้ยง เลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัขอะไรเงี้ย ก็อาจจะเขาอาจจะดื้อนะคะ หรือว่าต้องการให้คุณใกล้ชิดเขาพูดดีๆกับเขาอะไรเงี้ย หรือเขาอาจจะต้องการเวลาจากคุณก็เป็นไปได้ เรียกร้องความสนใจเยอะขึ้นนะ <laughs> อ่ะ มาดูในตัวตนนะคะ ของราศีมีนเป็นยังไง ได้เป็นสิบดาบ บางคนอาจจะยังไม่สบายอยู่หรือเปล่า ป่วยอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นช่วงจังหวะพักฟื้นนะ บางคนนะ เดือนที่แล้วอาจจะมีการผ่าตัดอะไรมานะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะยัง ยังไม่ฟื้นเนาะ ยังแบบยังพักฟื้นอยู่ บางคนอาจจะไปทำศัลยกรรมอะไรมาก็ได้เนาะ ในช่วงจังหวะที่ผ่านมา แล้วก็ในเดือนนี้ก็ เหมือนต้องได้รักษาแผลหรือว่ารอให้มันดีขึ้น ซึ่งตัวเราเองก็อาจจะยังเจ็บปวดอยู่ก็ได้ หรือบางคนไปผ่าฟันคุดมานะคะ ไปขูดหินปูนอะไรมา แล้วก็คือยังเจ็บอยู่อะ แล้วก็บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักมาก่อน หรือเรื่องราวที่เสียความรู้สึกมาก่อนก็เป็นไปได้ หรือว่าสถานการณ์อะไรก็ตามที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเค เรารู้สึกแย่ เรารู้สึกปวดใจ ป่วยใจนะคะ มันก็ยังอยู่กับเราอยู่นะตอนนี้นะคะ ดังนั้นคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องเคลียร์พลังงานเหล่านั้นให้ได้ เพราะชีวิตมันจะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ แต่ถ้าแบบเป็นช่วงจังหวะพักฟื้น ผ่าตัดอะไรยังไง มันก็ต้องเป็นไปตามลูปเนาะ อ่ะ แล้วถ้าช่วงจังหวะนี้คุณรู้สึกปวดหลัง มากๆนะคะ ก็ จำเป็นที่จะต้องไปปรึกษาหมอเนาะ ไม่ใช่หมอดูนะคะ แพทย์นะ <laughs> หมอในโรงพยาบาลนะคะ อ่า แล้วก็ใครที่ รู้สึกว่าช่วงจังหวะนี้ชีวิตไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็ แนะนำทำบุญเกี่ยวกับผ้าห่อศพ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ หรือไปบริจาคเลือดนะคะ หรือไปขูดหินปูนก็ได้นะ เป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงนะคะ ณ จุดนี้ ตัวตนดูหดหู่นะคะ ดูยังป่วยอยู่อะ มาดูในเรื่องของการงานเป็นยังไง การงานแน่นอนว่าการงานคือฝีมือของคุณนะคะ คุณอาจจะมีลูกน้องดื้อก็ได้นะคะ ผู้ใต้บังคับบัญชาดื้อก็ได้ หรือว่าเจองานยากก็ได้ ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับเขาดีๆ ใช้สติปัญญาของคุณเนี่ยพูดคุยหรือเป็นการตะล่อม มีวิธีที่จัดการ แบบนุ่มนวลเนี่ย แต่ว่าได้ผลนะคะ งานบางทีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาใกล้ชิดกับเราควบคุมงานแบบใกล้ชิดก็เป็นไปได้ ทีนี้เราต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ได้นะคะ นอกจากควบคุมในเรื่องของการงานไม่ให้มันผิดพลาดแล้วยังจำเป็นจะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ได้ อย่า โวยวายเสียงดัง อย่ามีปัญหานะคะ เพราะมัน มันมีแนวโน้มนะ ในเรื่องของการงานนะต้องระวังช่วงจังหวะนี้งานมันยุ่งงานมันเยอะนะคะ แล้วก็งานของคุณนะมันยาก ยากไม่พอทำงานกับเพื่อนร่วมงานก็ยังยากอีกนะ แล้วงานก็เข้ามาแบบรัวๆนะคะ บางคนอาจจะมีการโยกย้ายไปทำที่อื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเจองานใหม่ๆแล้วมันรู้สึก เราอาจจะรู้สึกยาก เพราะว่าเรายังไม่ถนัดไง เราเพิ่งเข้าไปทำนะคะ อืม เราก็เป็นช่วงจังหวะใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่มากเป็นพิเศษเนี่ย ต้องควบคุมให้ได้นะ มันต้องอาศัยเวลาแหละในการปรับตัวนะคะ แต่ทีนี้มันมีห้าไม้การเห็นต่าง ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปัญหากัน ในแง่ของการทำงานการเห็นต่างนะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ดังนั้นอย่าเอาอารมณ์เข้าไปเล่น คุยด้วยเหตุด้วยผลก็พอ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ไฟมากเราก็เจ็บตัวนะคะ <laughs> ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้ต้องใจเย็นให้มากที่สุด แล้วก็วางในเรื่องของอีโก้อัตตาให้มากที่สุด ให้ระวังการทะเลาะกันมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบใจเรา อันนี้ต้องระวัง หรือว่าอวดเบ่งมากจนเกินไปจนคนรอบข้างหมั่นไส้ อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วทีนี้ในเรื่องของการงาน โอเค มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือปัญหาอะไรอย่างอื่นที่มันมีเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนน่ะ เงินในธุรกิจอาจจะช็อตก็ได้เนาะ ซึ่ง มันอาจจะเกิดจากการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองผิดพลาดนะคะ การวางแผนผิดพลาด หรือว่ามีใครที่เข้ามาหาเรื่องคุณ หรือ อะไรก็ตามที่เข้ามาเจอแบบดื้อๆเข้ามานะคะ จังหวะนี้ขอให้ นิ่งมากที่สุด ตั้งสติให้มากที่สุดนะ แต่มันมี The Lover คุณมีตัวเลือก มีทางเลือก มีคนเข้ามาช่วยเหลือ support นะคะ หรือว่ามีที่ปรึกษาที่ดีๆเข้ามา บางคนมีแนวโน้มนะ สำหรับใครที่รองานใหม่อาจจะได้งานเข้ามาถึงสองงานนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกงานทางไหน แล้วงานที่ได้มาก็อาจจะเป็นแบบได้แบบฟุกๆแบบไม่ได้ตั้งใจ ต่อมามาที่ในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไง การเงินประสบความสำเร็จดีนะคะ ช่วงจังหวะนี้ถ้ามีการใช้จ่ายก็จะใช้จ่ายเกี่ยวกับการเข้าสังคม การมีตติ้ง การไปเที่ยวกับเพื่อนๆ หรือการกินเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังใช้จ่ายเงินเกินตัวแหละ นะ อันนี้ยังไงก็ต้องระวัง ทีนี้ในเรื่องของการเงิน โอเค บางคนอาจจะมีเงินทางไกลต่างประเทศต่างจังหวัด support หรือคู่รักอะ ช่วยเหลือ support ยังเปย์เงินให้อยู่นะคะ มีการจับเงินจับทองเกิดขึ้นนะ เราอาจจะใช้จ่ายเงินในเรื่องเกี่ยวกับซื้อของแบรนด์เนมก็ได้ของที่มีมูลค่านะคะ ของที่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการดูแลตัวเองก็ได้ หรือว่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกิจการ ใช้เงินเยอะแหละ แต่ก็ได้เงินนะคะ เงินยังจำเป็นที่จะต้องควบคุมให้ระวังการซื้อของแบรนด์เนม การซื้อของอะไรที่มันเกินตัว หรือว่าสมาร์ทโฟนโทรศัพท์อะไรรุ่นใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ ที่มันเกินเบอร์เราเนี่ย อันนี้ต้องคิดแล้วคิดอีกคิดให้ดีๆนะคะ เงินทองหามาได้ง่ายแหละ แต่มันก็ใช้จ่ายออกไปได้ง่ายเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ควบคุมหรือไม่จัดการให้ดีๆ มันก็มีสิทธิ์ที่จะขาดสภาพคล่องได้นะคะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นที่ความรักราศีมีน คนมีแฟน เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ความรักราศีมีน คนมีแฟน เรามีการคิดร่วมกันเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆ สิ่งที่ต้องการให้กับครอบครัวของเราเหมือนสร้างขึ้นด้วยกันน่ะ สิ่งที่อยากสร้างขึ้นด้วยกันนะคะ มีหลากหลายอย่าง โอเค ความสัมพันธ์มัน มันเหมือน มันหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ทีเนี้ย บางอย่างมันก็คิด คิดเยอะเกิน คิดเยอะเกินไปอ่ะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ แล้วก็ในช่วงจังหวะนี้ ถ้าเกิดเราอยากมีลูกเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมีลูกนะ มี Page of Cup อยู่ในเรือนปุตตะนะคะ มีโอกาสที่จะมีลูกด้วย ถ้าเกิดเราต้องการจะมีหรือว่าถ้าเกิดเรายังไม่ต้องการที่จะมีก็ให้ป้องกันให้ดีๆ ในช่วงจังหวะนี้โอเค มีในเรื่องของความหึงหวงด้วยนะคะ เกี่ยวกับความรักต้องมั่นคงเข้มแข็งนะสำหรับชาวราศีมีน มันมีแนวโน้มว่าอาจจะมีใครที่เข้ามาจีบเราได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะซึ่งอาจจะทำให้แฟนเราคิดมาก แล้วก็เกิดประเด็นในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นได้ ต่อมามาที่ราศีมีน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเขาก็ยังคงเลือกอยู่เหมือนกัน ต่างคนต่างมีตัวเลือก แล้วทีนี้ราศีมีนมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วย เกิดความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ มีทางเลือกมีตัวเลือก ก็จะเกิดประเด็นหึงหวงนั่นแหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะหวงเขาหรือเขาจะหึงเรานะคะ แต่ที่แน่ๆมีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ กลุ่มธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอาจจะเข้ามานะ ก็ตัดสินใจเลือกเองแล้วกันว่าจะเลือกใคร เพราะว่าต่างคนต่างมีเสน่ห์นะคะ มาที่ราศีมีนคนโสด คนโสดเป็นยังไง คนโสดมีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามาให้คุย มีแต่คนมารุมรักรุมชอบนะคะ ทั้งๆที่ตัวคุณอาจจะเพิ่งเจ็บป่วย เพิ่งผ่าตัด หรือว่าเพิ่งอกหักมาก็ตาม คุณมีตัวเลือก มีทางเลือก มีคนเข้ามาคุยกับคุณ แต่ก็ต้องดูดีๆด้วยว่าคนคนนั้นเขาก็เลือกเยอะหรือเปล่า หรือว่าเขามีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า หรือเขาคุยหลายคนหรือเปล่า มันมีแนวโน้มของต่างคนต่างเสน่ห์แรงทั้งคู่นะคะ แต่ว่ามีความรักใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสมีแฟนนะ มีคนรัก แต่ต้องสแกนให้ดีๆ ไม่งั้นมันจะเป็นรักที่ซ้อนๆกันนะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างเช็คเรตติ้งหรือเปล่า แล้วก็มีแนวโน้มว่าคนที่เข้ามาช่วงจังหวะนี้เขาจะหลงในคำพูดเรา หรือว่าทั้งรักทั้งหลงเรามากๆเลย ก็จะเกิดประเด็นหึงหวงกัน เนี่ยเป็นช่วงเสน่ห์แรงนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำตัวแพงแต่แบบเสน่ห์มันแรงอะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรชาวราศีมีนเดือนนี้ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ อุบัติเหตุ หรือว่าถ้าเป็นช่วงจังหวะที่คุณพักฟื้นอยู่ โอเค เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้หาเวลาไปทำบุญบริจาคเลือด ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพผ้าห่อศพ หรือว่าหาจังหวะไปขูดหินปูนก็ได้ แล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของอีโก้ทิฐิ อย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าอย่าอวดเบ่งจนเกินไป และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าสร้างหนี้ อย่าไปซื้ออะไรที่มันเกินตัว เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวในอนาคตได้ มาดูในคำแนะนำของไพ่นะ ไม่สิ มาดูว่าไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ ได้เป็นใบนี้ perfect timing เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ หลายๆเรื่องมันถึงเวลาแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหลายๆอย่าง ที่คุณปรารถนา มันเริ่มสำเร็จ มันเริ่มได้ดังใจ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือทำสิ่งใหม่ๆ หรือเป็นช่วงจังหวะที่หลายๆอย่างมันเข้ามา support คุณนะคะ ดังนั้น แรงกายแรงใจต้องพร้อม แล้วก็บางอย่างถ้าเกิดเรารอมาสักพักใหญ่แล้วมันยังไม่สำเร็จ มันมีแนวโน้มจะสำเร็จนะคะ perfect timing ช่วงจังหวะเวลาของการเลี้ยงฉลอง การพบเจอใครบางคน โอกาสดีๆเข้ามา งานที่รอคอย เรื่องราวที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นนะคะ งานบางอย่างส่งเข้ามา โอกาสบางอย่างที่คุณรอคอย มันถูกส่งเข้ามา แล้วมันก็มีในเรื่องของทางเลือก มีตัวเลือกด้วย จับเงินจับทองนะคะ งานหลายๆอย่างอยู่ในอุ้งมือของคุณ ต้องบอกว่าเดือนมิถุนายนนี้ เรื่องราวดีๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เพราะมันถึงเวลาแล้ว เป็นช่วงจังหวะของชาวราศีมีน ขอให้ราศีมีนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ